ผมเห็นด้วยกับคุณอันนะ ยิ่งศพตายแบบผิดธรรมชาติแบบนี้ผ่าก็ดี
ผิดธรรมชาติ
ก็คือตัวอย่างเช่นแบบว่าฆ่าตัวตาย ถูกฆ่าตาย ถูกสัตว์กัดตาย อุบัติเหตุ หรือว่าตายแบบไม่รู้สาเหตุ หรือว่าตายระหว่างที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวอะไรแบบนี้ โดยปกติแล้วอ่ะถ้าตายแบบนี้ศพอ่ะจะต้องถูกตรวจโดยนิติเวชอยู่แล้ว
ยิ่งเคสจมน้ำตายแบบนี้ มันไม่ชัดเจนที่จะบอกว่าเจ้าตัวจมน้ำตายเองหรือถูกคนอื่นทำให้จม หมอนิติเวชที่ลงพื้นที่เนี่ยจะส่งให้พนักงานสอบสวน ส่งศพไปผ่า เพื่อหาสาเหตุการตายให้แน่ชัด
ใช่ค่ะ คิดเหมือนอันเลย อันเลยอยากช่วยให้ไปพูดกับพี่นุพี่อินทำให้เขาเข้าใจเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ถ้าไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุ แล้ว ปลาวาฬจะเสียชีวิตเพราะอะไรอะครับ
ปลาวาฬกลัวน้ำจะตาย ไม่กล้าไปเล่นคนเดียวจนตกลงไปเองหรอกค่ะ นอกจากโดนแกล้ง
โดนแกล้ง
ใช่ค่ะ น้ำในบึงไม่ได้ลึกอะไร ปลาวาฬยืนถึงด้วยซ้ำ แต่ถ้ายืนถึง ทำไมถึงจมน้ำได้ นอกจากจะมีคนทำ
ถ้าเป็นอย่างที่คุณอันบอกจริงอะเฮีย มันก็น่าคิดนะ ว่าอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุก็ได้
อืม มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เคสแบบนี้ก็มีให้เห็นในข่าวบ่อยๆ เด็กๆมาเล่นน้ำด้วยกันแกล้งกันไปแกล้งกันมาแล้วก็จมน้ำตาย นั่นไงมาอีกแก๊งแล้วเนี่ย
แก๊งนี้แหละค่ะที่ชอบแกล้งปลาวาฬ